อ่ะเดี๋ยวให้พักเหนื่อยนิดนึง
ได้เลยครับได้เลยครับ
อ่ะเป็นไงบ้างคะ
สนุกดีครับสนุกดีฮะ
ค่ะ แล้ว
หวังว่าอีกห้าปีคงจะได้ไปด้วยนะฮะ <laughs> ดูไป
อ่า ที่ดูไบนะคะไม่เอาเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวไปด้วยกันเลยดีกว่า
ปีหน้าไปที่ไหนครับ
ปีหน้าไปที่อิตาลีไงคะ
อ๋ออ๋ออ๋อมันนี่จัดปีหน้าเออ
ใช่จัดปีหน้า
ผมก็มึน
จัดปีหน้าค่ะที่มิลานนะคะสองพันสิบห้า
ครับผม
อ่าโอเคอยากให้พี่นัทนะคะลองเชิญชวนพวกเราทุกคน
ให้
ให้ชวนกันไปงานไทยแลนด์งาน Expo ใช่ค่ะ
ไปร่วมงานนี้เหรอครับ จริงแล้ววันนี้หลายคนคงได้เห็นตัวอย่างจำลองไปแล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าของจริงจะยิ่งอลังการกว่านี้อีกยิ่งน่าภูมิใจในประเทศไทยของเรายิ่งกว่านี้อีกนะครับถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมไปช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับประเทศไทยเรานะครับเพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆที่จะทำให้เรียกอะไรชาวโลกได้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับมันเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่เราอยากจะแชร์อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนร่วมโลกของเราด้วยทุกๆชาตินะครับยังไงก็ไปร่วมกันครับถ้าใครสามารถไปได้ครับผมอืม
ใช่ โอ้โหพูดดีมากขอเสียงปรบมือให้พี่นัทอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่าและสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้พี่นัทฝากผลงานอ่าฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ฝากผลงาน เยี่ยมมากเลยฮะ <laughs> ก็ฝากช่องทางติดตามแล้วกันนะครับทั้ง Facebook Fanpage Twitter Instagram นะครับ แอท ณัฐ ศักดาทรนะครับอย่าลืมวันนี้ใครถ่ายรูปมาแท็กมาให้ด้วยนะครับจะได้ตามไปกดไลค์ให้นะครับแล้วก็อีกเร็วๆนี้ครับเดี๋ยวเพิ่งอัดซิงเกิลใหม่ไปแล้วก็รอฟังกันด้วยนะครับฝากไปด้วยครับขอบคุณครับ
โอเค และในวันนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณพี่นัทมากๆนะคะที่มาให้ความสนุกกับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากด้วยครับ